ผมเห็นมีหลาย ๆ ศิลปินมา featuring ในอัลบั้มนี้เยอะมาก
ครับผม ครับผม
นะครับ คือมีใครมาร่วมงานในโปรเจกต์นี้อัลบั้มนี้บ้างครับพี่ปอครับ
มีเอ่อมีเอ่อมีทีเจครับผม ทีเจครับผมจริงๆถ้าหลายๆคนเคยติดตามเนี่ย
โยบอยใช่ไหมมาด้วยอือฮึ
ผมกับทีเจเคยมีโปรเจกต์ที่ทำเมื่อสมัยก่อน
ครับ
ชื่อ The Others
อืม
แล้วก็ทำเพลงพวกอย่าคิดมากไม่อยากฟัง
ครับ
ที่เป็นแนวแบบว่า easy listening เบาๆหน่อย
อืม
สบายๆ
อือฮึ
เอ่อ positive
อืมอืมอืม
ใช่สบายๆทำให้เรามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่ฟังง่ายโยกได้ยิ้มตามแล้วก็คุณสามารถมีความสุขกับเพลงเพลงของโยบอยและของพี่ป๊อกได้อืมดีดีนี่ดี
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ในอัลบั้มนี้ เราก็ดึง feeling นั้นเนี่ยกลับมาใส่ด้วย
ครับ
ผมกับทีเจพอทำด้วยกันมันคือบาสมันเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดหลายๆคนคิดถึงเนี่ยก็อยากให้ไปลองฟังกัน
อืม เพลงสิบเพลงเนี่ย นอกจากทีเจแล้วยังมีเอ่อคุณจิ๊กซอว์
Jigsaw Story เป็นน้องที่สนิทอยู่แล้ว
จิ๊กซอว์นี้คือ ยังไงฮะจิ๊กซอว์
ก็จีนจริงๆอยู่กับผมมานานมากๆครับผมทำเพลงตั้งแต่สมัยเด็กๆเนี่ย
อืม ผมแล้วก็ ครับ
ผมเริ่มทำตั้งแต่อายุสิบหก
อืม
เพราะมันเป็นเหมือนเอ่อ
อืม
hobby ของเรา
ครับผม
ที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขบางคนอาจจะแบบว่านัดเพื่อนไปเล่นเกมกัน นัดเพื่อนไปเตะบอลตีแบดหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยนี่คือกิจกรรมที่ผมอ่ะชอบทำของผมตั้งแต่เด็กกับเพื่อนๆ
ครับพี่ป๊อก อ่าอ่าอ่า คือการได้ทำเพลง
ใช่และจีเนี่ยก็อยู่ทำกับผมมาตั้งแต่เด็กเหมือนกัน
อืม เดี๋ยวคือคุณอ่าจิ๊กซอว์เนี่ยนะ
ครับ จิ๊กซอว์ ครับผม
ตอนนั้นเขาก็น่าจะสิบกว่าด้วยหรือเปล่าครับพี่
เอ่อจีนจะมาอยู่กับผมตั้งแต่สมัยช่วงวัยรุ่นครับ
อ๋อ
ใช่ตอนนี้ก็ยังวัยรุ่นอยู่ครับ
อ๋อ อันนี้
ใช่
นี่นี่ daddy ก็ยังวัยรุ่นอยู่
อันนี้คู่หูคู่หูวัยรุ่นอยู่ครับทุกคนใช่
เออเออโอ้โหยังวัยรุ่นอยู่ขนาดแบบอ่ะคุณผู้ชมดูเนี่ย นี่ขนาดลูกสองแล้วนะ ยังวัยรุ่นได้ขนาดนี้ แล้วทำเพลงกันตั้งแต่ สิบหก อย่างนี้ก็น่าจะรู้ใจกันพอสมควร
ครับผม
นะครับ สไตล์เพลงก็ออกมาเป็นสไตล์ของจีนแล้วก็
ใช่
ของพี่ป๊อกกี้
ก็จะมีความดิบๆ old school อยู่ในนั้น แล้วก็มีความที่
อืม
West Coast ค่อนข้างสูงครับเพลงนี้
ครับครับ
อยากให้ไปลองฟังเหมือนกัน
ซึ่งซิงเกิลนี้ก็สามารถหาฟังได้ในอัลบั้มนี้ด้วย
อัลบั้มนี้ครับ
เพราะว่าอัลบั้มนี้อย่างที่พี่ป๊อกบอกไปก็จะมีทั้งหมดเอ่อสิบ
สิบเพลงครับสิบเพลง
สิบเพลงเลย นะ นอกจากสองท่านนี้แล้วมีท่านอื่นอีกไหมฮะ
เอ่อมี Pon de Ring ครับ
Pondering นี่คือยังไงครับ
ใช่ Pon de Ring นี่คือแรปเปอร์รุ่นใหม่จัดจ้านมากเลย
อืม ครับ
ครับผมก็อยากให้ไปลองฟังกันดูครับ เพลงนี้ก็จะเป็นเพลงที่วัยรุ่นขึ้นมาอีก
อืม ครับผม
มันอีกแบบหนึ่งครับ
Pondering
ครับผม
อ่า มาร่วมทำโปรเจกต์นี้ในอัลบั้มนี้ด้วย แล้วสไตล์เพลงเนี่ยจะวัยรุ่นขนาดไหน เข้าไปฟังกันดูนะครับ